ถึงแม้ว่าจะเป็นที่เอกชนแต่เมื่อ ไปยืนยันกับศาลนิติกรรมยังก็มีการโอนเนี่ย แต่มีคำพิพากษาออกมาแล้วจากคำมั่นสัญญาดังกล่าวเนี่ยชูวิทย์มาพลิกลิ้นอีกทีเนี่ย ลำบาก งานนี้ชูวิทย์ฮะ หมากกำลังจนกระดานแต่ใครชอบชูวิทย์ก็เชียร์ไปนะฮะแต่ ในเหตุการณ์จริงในเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ กำลังส่งผลทำให้ชูวิทย์ฮะ กำลังเอาคอพาดเขียงนะฮะและโอกาสตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาชูวิทย์เป็นไปได้สูงและที่สำคัญไปมากกว่านั้น โอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกันฮะที่ชูวิทย์อาจจะไม่รับการประกันตัวเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวฮะกระแสที่เกี่ยวข้องกับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ตอนนี้ชูวิทย์กำลัง หมดหน้าไพ่จนกระดานแล้วไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วมาอธิบายให้กับหุ้นส่วนได้รับทราบกัน
นี่ครับ นี่3 ล้านนี่3 ล้านนะครับ เมื่อเอามาให้ผม ผมไม่ได้เอาเข้าบัญชีผม ผมไม่โง่อย่างนั้นหรอกผมเอาเงินทั้ง3 ล้านเนี่ย เอาเงินสดทั้งหมดเนี่ยไปซื้อแคชเชียร์เช็คมอบให้กับศิริราช อีก3 ล้าน ใบเสร็จเห็นไหมใบโอน เอาไปโอนเข้าบัญชีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ไม่ได้ผ่านบัญชีผมแม้แต่สลึงเดียว เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดเนี่ย ไปให้กับโรงพยาบาล วัตถุประสงค์ เงิน ต่างๆเหล่านี้ ถ้าผมจะพูดว่าเฮ้ย ไม่ได้เอาไม่มีหลักฐาน ผมก็พูดได้ กูจะเอาหลักฐานอะไรให้ผมเพราะในนั้นน่ะ มันไม่มีไอ้พวกสัมภเวสีต่างๆรู้ดีไปหมดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์สักหนึ่งคน เสร็จแล้วคุณรู้ได้ไง พยานบอกเล่าทั้งนั้น ดังนั้นวันนี้ผมต้องมาทำพิธี ให้กับสัมภเวสีต่างๆที่ฉกฉวยแย่งกิน เอาอาหารเอาแสง ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับสังคมเลย สิ่งที่ผมทำให้นั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องไปบอก แต่มีคนบางคน มันประหลาด นายสนธิลิ้มทองกุล ความสัมพันธ์นายสนธิกับนายแทนไทย นายสนธิพูดเมื่อเช้าบอกว่ายอมรับแทนไทยมาพบและผมด่ามัน ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ มีสื่อคนไหน ที่เรียกพนันออนไลน์มาด่า หรือมาเคลียร์ ไอ้นี่มันประหลาดสิ ถ้าผมเรียกมาพนันออนไลน์บอกว่าเฮ้ยมากูด่ามึง แล้วเรียกมาทำไม และที่สำคัญนายตำรวจ คนไหนพานายแทนไทยไปพบ ต้องตั้งข้อสังเกตกันอย่างนี้บ้าง คุณมาตั้งข้อสังเกตผม ผมยืนยันผมรับจริงอะ ผมรับจริงๆ ก็ผมรับแล้วผมก็เอามาแล้วผมก็ไปบริจาคไงไม่ได้เข้าเงินผมสักบาทเนี่ยหลักฐานอยู่นี่ คนที่นำเงินไปให้ก็มีหลักฐาน ดังนั้น ผมอยากให้สาธุชนคนทั่วไปได้เข้าใจ
ท่านผู้ชมทั่วๆไปด้วยวันนี้ผมจะเอาไม้หน้าสามมาตีแสกหน้าไอ้พวกสันขวานทั้งหลายพวกนี้และผมอาจจะต้องใช้ภาษาที่เขาใช้กับผมท่านผู้ชมที่ฟังอยู่อย่าโกรธถึงมึงจะด่ากูยังไงก็ตามเนี่ยกูเคารพกฎหมายคนอย่างกูเนี่ยยอมรับจุดสุดท้ายของกระบวนการยุติธรรมคือศาลถ้ากูต้องติดคุกกูเดินติดคุกอย่างน่าชื่นตาบานแต่คนที่พวกมึงเทิดทูนหนีคดีไปพวกมึงเคยใช้กะโหลกพวกมึงคิดไหมคนแบบไหนระหว่างไอ้คนที่มึงเทิดทูนเนี่ยแล้วหนีคุกไปกับคนอย่างกูที่เดินเข้าไปติดคุกอย่างน่าชื่นตาบานเนี่ยใครเป็นคนจริงกว่ากันมึงอย่ามาวัดเรื่องราวด้วยอารมณ์คนอย่างกูเนี่ยยืนหยัดมาตลอดเวลามาตั้งแต่ต้นไม่เหมือนคนในยุคนี้ที่หิวแสงสมัยก่อนกูเนี่ยลุกขึ้นมาเมื่อปี 2548 ปกป้องสถาบันกษัตริย์จากระบบทักษิณที่มีคนแวดล้อมซึ่งล้วนเต็มไปด้วยคนที่มีเจตนาร้ายต่อระบบสถาบันกษัตริย์ในยุคนั้นเป็นยุครัชกาลที่ 9 กูนี่แหละลุกขึ้นมาสู้ปกป้องมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนไอ้พวกโหรเจ้าสมัยเนี้ยที่หิวแสงในยุคนั้นไม่มีใครกล้ามาปกป้องเลยมีกูอยู่คนเดียวและพรรคพวกอีกไม่กี่คนพวกมึงรู้ไว้ซะด้วยแม้กระทั่งฐานที่เป็นใหญ่ทุกวันนี้สมัยนั้นก็เงียบเหมือนอมสากกูไม่ต้องเอ่ยชื่อมึงก็รู้ว่าใครบ้างคนอย่างกูเงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดินและเพื่อที่ไม่ให้พวกมึงจะต้องโดนฟ้องอีกกูจะสั่งสอนไว้อย่างหนึ่งถ้ามึงบอกว่าศาลฎีกาพิพากษาจำคุกกูเพราะกูโกงธนาคารมึงเตรียมตัวติดคุกได้ละเพื่อประเทืองปัญญากะโหลกหนาหนาสมองหมาปัญญาควายอย่างพวกมึงกูผิดข้อหาพระราชบัญญัติหลักทรัพย์เอาบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ไปค้ำประกันบริษัทที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์โดยใช้เอกสารเท็จนั่นคือข้อหาที่ต้องติดคุกไม่ใช่โกงเงินธนาคารมึงไปเอาคำพิพากษาอ่านในการสืบพยานผู้จัดการธนาคารกรุงไทยมาให้การทนายถามบอกว่า เงินกู้ของธนาคารเสียหายไหมผู้จัดการธนาคารบอกไม่เสียหายเพราะว่าได้การเฉลี่ยทรัพย์ได้คืนมาหมดแล้วแล้วมีหลักทรัพย์ค้ำประกันให้ไหนละโกงธนาคารไอ้ควายมึงหลุดมาอีกครั้งหนึ่งมึงขึ้นศาลกับกูแน่นอนเหมือนกับที่ไอ้ยันมาฉันไอ้ฝรั่งเศสเศษฝรั่งที่กำลังจะโดนฟ้องอยู่เร็วๆนี้และอีกหลายคนที่พูดว่าคนอย่างกูนี่โกงธนาคารนี่กูบอกเอาบุญวันหลังด่ากูจะได้ไม่เอาเรื่องนี้มาด่าไม่งั้นมึงติดคุกฟรีหาเรื่องอื่นมาด่าดีกว่าแล้วก็ด่าให้มันสร้างสรรค์หน่อยอย่าด่าด้วยความโง่และพวกมึงชอบพูดชุดภาษาพวกมึงว่าประเทศชาติเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เพราะมึงเหรอคือหมายถึงกูเฮ้ยไม่ใช่กูหรอกแต่เป็นเพราะทักษิณเป็นคนเริ่มต้นทุจริตร่วมกับพวกพ้องและครอบครัวตัวเอง
ถ้าเห็นในเชิงปรากฏการณ์คนทั่วไปก็ไปดูว่าชูวิทย์เนี่ยโอ้โหเท่เลยเอาเงินนะฮะ6ล้านบาท ไปมอบให้กับตำรวจนะครับชูวิทย์ก็ มาทำพิธี นะฮะสังเวยสัมภเวสี ใช้การเสียดสีโจมตีว่าตัวเองบอกตัวเองว่าตัวเองเป็นโจร นะฮะทนายตั้มเนี่ยอยากดังหิวแสง ลามไปด่าคุณสนธิลิ้มทองกุล นะฮะว่าเรียกแทนไทยเข้าไปด่า นะครับลาม ไปด่าคนอื่นๆนะฮะที่เกี่ยวข้องแต่ยอมรับว่าตัวเองรับเงินมาได้จริงและจะเอาไปบริจาคอย่างนี้ไม่ผิดทำถูกกฎหมายด่าคนนั้นคนนี้คนนี้เหน็บแนมไปทั่ว นะครับนั่นคือสิ่งที่ชูวิทย์ ทำอยู่นะครับแต่ในทางกลับกันตอนนี้ชูวิทย์กำลังหนัก ในเชิงงานสังเคราะห์ หุ้นส่วนทราบไหมฮะ ว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาเรียกความผิดสำเร็จล่ะ ปฏิเสธไม่ได้ ชูวิทย์จะพูดยังไงก็แล้วแต่ พอตอนแรกก็บอกมาเป็นพระเอกตอนหลังๆตัวเองผิดเสร็จก็บอกเอาตัวเองเนี่ยเป็นโจรไม่ได้เป็นคนดีไม่ได้เป็นคนดีก็ต้องโดนดำเนินคดีไง คราวนี้ไม่ใช่แค่นั้น นะฮะพี่ศรีสุวรรณจรรยาไปยื่น ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการให้ มีการยึดที่ดินของชูวิทย์ กรุงเทพมหานครยืนยัน ว่า จะดำเนินการในเรื่องนี้ในขณะที่คุณสนธิลิ้มทองกุลก็ยืนยันว่า ถ้าผู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่ดำเนินการเอาที่ดินของชูวิทย์ซึ่งรับปากกับศาลว่าจะเป็นพื้นที่สาธารณะ มาเป็นของกรุงเทพมหานคร นะครับคุณสนธิจะดำเนินคดี กับ ทางผู้ว่ากทมคือชัชชาติ นะฮะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะในขณะที่ ขณะเดียวกันเลยล่ะก็จะมีการ ไปฟ้องร้องต่อศาลพี่ศรีสุวรรณก็จะไปฟ้องร้องต่อศาลนี่คือเรื่องที่หนึ่งแหละ นะเรื่องที่ดินซึ่งชูวิทย์ไปรับปากไว้กับศาลนี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องเงินที่ชูวิทย์เอามาเนี่ย นะฮะ ตามหลักกฎหมายนะเจตนามันชัดรับมาจริงความผิดสำเร็จโทษหมักโทษเบาอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะตำรวจก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าคำพูดของชูวิทย์ที่ออกมาพูดกับสื่อเนี่ย ไม่ตรงกับทนายตั้ม ไม่ตรงกับอัจฉริยะ นะครับ คำพูดเนี่ยขัดแย้งกันนะฮะโดยเฉพาะจำนวนเงินที่ชูวิทย์บอกว่าเอามาเพียง6ล้านและเอาไปบริจาคนะฮะทนายตั้มก็บอกว่ามีเอามากมากไปกว่านั้นนะฮะไม่ได้มีจำนวนแค่นี้มีการโอนเงินเป็นระบบดิจิตอลซึ่งมีหลักฐานนะครับบอกว่ามีหลักฐานนะซึ่งน่าจะมาจากธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็ไปให้ปากคำเรียบร้อยเอาละสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ย นะและทางหลักนิติศาสตร์เนี่ย ต้องยอมรับนะ ว่าชูวิทย์ชนกระดานละ จนสุดท้ายยอมรับว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีเป็นคนชั่วเนี่ยออกสื่อแล้วก็พานด่าไปทั่ว นะครับสิ่งที่เห็นมาโดยตลอดและผมยืนยันกับหุ้นส่วนมาตลอดว่า ชูวิทย์ มีสองทางนั้นนะ ไม่หนีก็ติดคุก นะฮะสูงเลยล่ะงานนี้ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นยังจะมีโอกาสสูงฮะ ที่จะโดนยึดที่ดินโรงแรมคอมเพล็กซ์ของเขาเนี่ย ที่ไปยกให้กับ เป็นที่สาธารณะรับปากยืนยันกับศาลซึ่ง ความผิดเนี่ยนะฮะการกระทำมันสมบูรณ์ไปแล้วแต่การมาปรับปรุงโน่นนี่นั่นแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นที่เอกชนแต่เมื่อ ไปยืนยันกับศาลนิติกรรมยังก็มีการโอนเนี่ย แต่มีคำพิพากษาออกมาแล้วจากคำมั่นสัญญาดังกล่าวเนี่ยชูวิทย์แบบพลิกลิ้นอีกทีเนี่ย ลำบาก งานนี้ชูวิทย์ฮะ หมากกำลังจนกระดานแต่ใครชอบชูวิทย์ก็เชียร์ไปนะฮะแต่ ในเหตุการณ์จริงในเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ กำลังส่งผลทำให้ชูวิทย์ฮะ กำลังเอาคอพาดเขียงนะฮะและโอกาสตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาชูวิทย์เป็นไปได้สูงและที่สำคัญไปมากกว่านั้น โอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกันฮะที่ชูวิทย์อาจจะไม่รับการประกันตัวเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นานแค่ไหนที่เหมือน คนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน